โอ้โห วันนี้มีของเล่นใหม่ ของเล่นของแคท แคทไหนคะ แคทในคอกหรือว่า พี่ๆก็คือจับตามองตั้งแต่เมื่อคืนที่เริ่มปูของเล่นแล้วนะคะ จับตามองน้องแคท แน่ๆ มาดูกันนะคะว่าถ้าปล่อยพี่ๆออกมาแล้วจะสนใจน้องหรือสนใจคอกหรือว่าสนใจอะไรมากกว่ากันนะคะ อ่ะเริ่มปล่อยๆพี่ๆแล้วนะคะ พ่อแมวเราก็คืออยู่ชุดนอนตลอด โอ้ พ่อหนูอยู่ชุดนอนตลอดเลย พ่อหนูขอนอนทั้งวันเลยลูก พี่ๆกดดันแล้วนะคะ เริ่มเปิดประตูปล่อยพี่ๆออกมาดูนะคะว่าใครจะเป็นคนพุ่งมาหาน้องเป็นคนแรก พี่บอมเบย์เป็นคนพุ่งมาหาน้องเป็นคนแรกนะคะ ตามด้วยพี่บาลอนพี่บัวนะคะ จะบอกพุ่งมาหาน้องก็ไม่ถูกนะเหมือนเขาจะสนใจคอกอันนี้มากกว่า ไว้ใจพี่บงได้ใช่ไหม ไว้ใจได้ใช่ไหมพี่บงจะไม่เข้าไปฉี่ในคอกของน้องอะ เอาน้องเรียกพี่ๆแล้ว เห็นมือแปลกๆไหมคะ เหมือนจะมีมือแปลกๆพยายาม ขโมยของเล่นน้องอยู่ มีมือสีขาวแล้วก็มือสีดำนะคะ คิดว่าใครจะกล้าเข้าไปข้างในเป็นคนแรกคะ เปิดเชิญชวนขนาดนี้ พี่บิมบอกว่าเดี๋ยวพี่บิมเข้าไปให้เองค่ะ พี่บิมพร้อมแล้วค่ะ อู้ แต่ยังมีความเกรงกลัวพ่ออยู่นะคะ พี่มองทำอะไรคะ พี่มองทำอะไรคะ เหมือนพี่บงดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลยอะ จะไม่ฉี่ใช่ไหมลูก
เอา
บันบานวันนี้ไม่เล่นกับน้องเหรอคะบันบานพี่ชายที่แสนดีของแคทเธอรีนมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าพี่ชายที่แสนดีจะเข้าไปให้แคทเธอรีนหยุ่มไหมนะคะ โอ้เห็นน้องแล้วก็พุ่งเข้าหาน้องเลย เห็นนะเห็นไหมน้องน้องดีใจมากเลยเจอพี่บันบันน่ะ น้องบอกมานี่เราพี่ชายที่แสนดี อันนี้คือเมื่อกี้คิดว่าพ่อแมวอยู่ทำให้ พี่ๆไม่กล้าเข้าไปเล่นกับน้องนะคะนี่ลองให้พ่อแมวออกมาดูนะคะแล้วว่าจะเป็นยังไง พี่บันบัน ทำไมน้องเรียกแล้วพี่บันบันไม่สนใจน้องอะคะ โอ้ โวยวายแล้วโวยวายแล้ว เออเจอพี่บัวเจอพี่บัว พี่บัวเข้าไปหาน้องหน่อยพี่บัวไป ไม่มีใครเข้าหาแคทเธอรีนแคทเธอรีนงอแงแล้วเห็นไหม น้องอยากเล่นกับพี่บันบัน พี่บันบันมานี่แล้วพี่บันบันพี่บันบันมาหาน้องหน่อยสิคะ ค่ะ อันนี้พี่เพนกวินนะคะ วันนี้พี่เพนกวินมาเล่นกับน้องแคทเธอรีนนะคะ พี่เพนกวินอยากให้น้องแคทเธอรีนสดใสแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ อันนั้นพี่หมี พี่หมีหัวส้มนะคะ พี่หมีหัวส้ม หนูจะกลิ้งไปไหนล่ะคะ น้องแคทเธอรีนจะกลิ้งไปไหนคะ เดี๋ยวสิคะนี่มีพี่เพนกวินแล้วก็พี่กระต่าย ชอบอันไหนคะ อ๋อชอบลูกบอลเหรอคะ แคทเธอรีนชอบลูกบอลเหรอคะ งับ กินเข้าไปเลย สวัสดีค่ะ คนนี้ชื่อพี่บีน่านะคะ น้องแคทเธอรีนทำความรู้จักพี่บีน่าไว้นะคะ พี่บีน่าอายุมากกว่าน้องแคทเธอรีนเจ็ดปี เพราะฉะนั้นพี่บีน่าก็ต้องเป็นพี่ยังไม่คนโตนะคะ น้องแคทเธอรีนยังมีพี่คนโตอีกสองคนนะคะ รู้ไหมคะ บีน่าทำหน้ารับน้องหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ คนนี้ชื่อพี่บายูนะคะ พี่บายู เห็นไหมคะ พี่บายูเขาเป็นหมวยเหมือนน้องแคทเธอรีนเลยนะคะ เขาเป็นยายหมวยเหมือนแคทเธอรีนเลย นี่ค่ะ พี่บายูอายุสองขวบนะคะ ไหนจับพี่บายูสิ นี่พี่บายูใจดีเห็นไหมคะ อ๋อ พี่บายูหนีไปแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องแคทเธอรีนยกเท้าทำไมคะ พี่มาซ้ำงงแล้ว ดิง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  คนนี้ชื่อพี่บาลอนนะคะ จริงๆเขามีฉายาด้วยนะเขาฉายาเขาว่าพี่บานอนทำไมเขาถึงฉายาพี่บานอนรู้ไหมคะ เพราะเขาเอาแต่นอนไงคะ เนี่ยแม่อยากให้แคทเธอรีนนอนเก่งๆเหมือนพี่บาลอนมากเลยรู้ไหมคะ รู้ไหมคะ ดูสิคะ อู้ยืด <laughs> สวัสดีค่ะ คนนี้เป็นพี่สาวคนโตของน้องเพนนีเอ๊ะ
น้องเพนนี
เป็นพี่สาวคนโตของน้องแคทเธอรีนนะคะ ชื่อว่าพี่เพนนีนะคะ พี่เพนนีอายุมากกว่าแคทเธอรีนแปดขวบแปดปีเลย นี่สิคะ อยากลองจับพี่เพนนีไหมคะจับดู นี่นี่นี่ใครลองจับใครกันแน่เนี่ย อันนี้นี่นี่เอาพี่เพนนีเริ่มหงุดหงิดแล้วนะคะ อ่ะพี่เพนนีโอ้น้องแคทเธอรีนก็หงุดหงิดแล้วนะคะ
โอ้โห
มาที่พี่บัวชมพูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยเร็ว โอ้แม่แคทเธอรีนขยักหน้าด้วย พี่บัวชมพูน่ารักไหมคะ พี่บัวชมพูพี่บัวชมพูมาก มาที่พี่ชายคนโตกันนะคะ ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนั้นกับพี่ พี่บอมเบย์นะคะ พี่บอมเบย์อายุแปดขวบจะเก้าขวบแล้วนะคะ แต่พี่บอมเบย์ไม่อยากเห็นเท้าแคทเธอรีนยกอย่างนั้นเลยค่ะ เอาเท้าลงสิคะ อย่าอมเท้า สวัสดีค่ะ อันนี้คือพี่บีบิมนะคะ เป็นพี่ชายของแคทเธอรีนนะคะ วันนี้เราจะแนะนำกันที่พี่บีม <laughs> เอาเท้าลงมา วันนี้เราจะเอาเท้าลงมาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะคะ เพราะว่าแคทเธอรีนอมเท้าไม่หยุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำพี่คนอื่นๆต่อนะคะ รู้ไหมคะ แคทเธอรีนต้องหยุดอมเท้าก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ ขนพี่พี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พวกนี้คืออะไรคะ พวกนี้ใช่เหรอ ทำไมแคทเธอรีนหน้าตาแปลกๆไปคะ?